Why you always in a mood? Fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Candy cup, but she trying to arrest me, lying to impress me, dying to forget me.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง เค พี เอฟ เอฟ ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกล่องสุ่มนะครับ เป็นชุดตัวแทนไพ่ต่างๆนะครับ ก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีเหลืองนะครับ ต้องแลกในโทเค็นเท่านั้นนะครับ ไอตัวสีเหลืองนะครับ เพราะเป็นระดับสีทองเลยนะครับ แล้วก็มีมีด แล้วก็มีรถอะไรพวกนี้ให้แลกได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้กันเลยเนาะ มีโอกาสได้ตอนสุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ตอนสุ่มก็จะมีของออกด้วยนะ เป็นพวกอันนี้นะครับ อันนี้ก็แลกได้เหมือนกันนะครับ เป็นกระเป๋ากล่องดวงใจ แล้วก็สเก็ตบอร์ด แล้วก็ร่มนะครับ มีสเก็ตบอร์ดแบบใหม่ด้วยครับ อันนี้นี่ต้อง อ๋อ อันนี้ก็แลกได้เหมือนกันนะครับ จะถูกกว่าอันอื่นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ผมอยากได้มากตอนนี้นะครับ ก็เป็นท่า Booyah นะครับ ที่ตอนแรกมันขายแพงมากนะครับ แต่ตอนนี้มันเอามาขาย สามสิบ โทเค็นนะครับ ผมตีไว้แล้วไม่เกิน แปดร้อย เพชรแน่นอนนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะหมดเท่าไหร่แล้วเราจะได้อย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ กล่องนี้เกลือขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ เริ่มที่ สิบ กล่องแรกนะ อันนี้ต้องซื้อเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ กล่องเลยนะครับ ถึงจะลดราคา เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บ ยี่สิบ กล่องนะครับ ยี่สิบ กล่องนะครับ ก็ ห้าร้อย เพชรพอดีเป๊ะ ลดเหลือ สี่ร้อย นะครับ เปิดมาเลยนะครับ เฮ้ย ได้อะไรเอ่ย กล่องดวงใจนะครับ ได้มาหนึ่ง โอ้ ได้ห้าอันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ ไม่ได้อะไรอีกเลยเหรอ เกินไปเปล่า โอ้ ได้มา สามสิบหก เลยนะครับ เปิดไป สี่ร้อย เพชรเท่านั้นนะครับ ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับ เหลืออีกหกอัน เอาไปแลกสเก็ตบอร์ดก็ไม่ได้ แลกอะไรไม่ได้เลย หกอัน ได้กล่องดวงใจมานะครับ เดี๋ยวแลกเป็นท่า Booyah กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปสวมใส่กันนะครับ นี่นะครับกล่องดวงใจนะครับ กดสวมใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยท่าทางนะครับ ถ้าชนะเลิศผมขอเปลี่ยนเป็นท่านี้นะครับ แล้วก็สลับกัน แล้วเอาท่านี้เป็นท่า Booyah นะครับ เป็น Booyah มันก็ต้องท่า Booyah แหละครับ อืม มันท่า Booyah จริงๆนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบรูปปก Booyah แต่ความจริงท่าอื่นเนี่ยครับ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของชุดกันเลยดีกว่านะครับ นี่เราได้มาห้าตัวนะครับ เอ้ยหกตัวนะครับ เก็บไว้นะครับ นี่ชุดนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวก็สวมใส่กันเลยนะครับ เท่ๆแบบนี้กันเลยเนาะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปเล่นในโซนสี่สี่ เอ้ย เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดสี่สี่กันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะครับ เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะซื้อเป็นส่วนของ เอ็ม ห้าร้อย เนาะ นี่ดูท่า Booyah ใหม่ที่เราได้มานะครับ งออย่างเท่อะ โอเคนะครับ มาละ นั่นนะครับ หนึ่งตัว ยิงได้ไหม ไม่โดนหัวเลยนะครับ ล่วงไปหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ นี่ อยู่นี่แน่นอน เอาเพื่อนผมล่วงได้ไง ออกมาดีฮัลโหล เขาปืนลูดนะ เราปืนนัดเดียว ต้องระวังนิดนึง นั่นไง นั่นไง เล่นเหลี่ยม เล่นเหลี่ยม เล่นลิ้น เดี๋ยวเปลี่ยนปืน สับปืนรัวๆ เรียบร้อย ล่วงดิครับ รออะไร เดี๋ยวแอคท่า Booyah ไปทีนึง งอ ได้ท่า Booyah ใหม่มา มันก็ต้องใช้ให้คุ้มนะครับ เดี๋ยวมันไม่คุ้มไง ซื้อมาตั้งแพงนะครับ เดี๋ยวปืนเราซื้อเป็นอะไรดี ยู เอ็ม พี ละกันนะครับ ใช้ได้หลายรูปแบบเนาะ โอเคมาในส่วนของตาที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะว่าเราจะสังหารได้กี่ตัวกันเชียว ในท่า Booyah มา สุดเท่ขนาดนี้นะครับ ปิดไว้หนึ่ง มีศัตรูอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ยิงคู่ ยิงคู่ เดี๋ยวอ้อมหลังบ้านดีกว่า มุมนี้ยิงได้นะครับ เรียบร้อยหัวหลุด มีตัวฝั่งนู้นนะครับ นะครับ อยู่ไหนเอ่ย แอบดิฮัลโหล เอา เอาเฉย เพื่อนเก็บอีกแล้ว โอ้ มีคนดูผม ถ่ายรูปแอคไปทีนึง คือจะกดท่า Booyah ไปถ่ายรูปซะงั้น กิจกรรมพวกซองม่วงอะไรมาใหม่ๆนี่ก็แพงหมดนะครับ ก็ขอบอกเลยนะว่าก็ถือว่าดีนะครับที่มันยังถูกนะครับ ถ้าแพงนี่ขอบอกว่าไม่ซื้อนะครับ ซองใหม่นี่ skin สวยด้วยนะครับ ศัตรูฐานอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ศัตรูไม่อยู่นะครับ นี่ศัตรูอยู่นี่หนึ่งตัว ยิงขู่ไปหนึ่งนัด หัวร่วงดิครับ รออะไร เอ้ย ตรงนี้มีคน เกือบโดนยิงแล้ว หลุดไปอีกหนึ่งหัว โอเค แปลงร่างเป็นพุ่มไม้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย ยิงผมเมื่อกี้ นี่ไง อยู่นี่ไง เอ้า เอาเฮ้ย เฉย เฮ้ย เพื่อน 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 ไม่ต้องช่วยก็ได้ ยิงมันเพื่อน เออ เรียบร้อย แอคท่า Booyah ไปทีนึง งอ อย่างเฟี้ยว สามศูนย์ และ เพราะท่า Booyah แน่นอนนะครับ มันเป็นอาถรรพ์นะครับ ใช้ปุ๊บชนะปั๊บแน่นอน เป็นสกาแล้วกันนะครับ ไม่ได้โหดอะไร แต่ว่ามันเฟี้ยวดีนะ เพราะว่ามันมี skin สุดเฟี้ยวตัวนี้นะครับ อืม อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายของเราหรือเปล่า ก็ต้องมาลุ้นนะครับ ว่าสกานี่มันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะครับ เอาเพื่อนเกินไปหลายรอบแล้วเพื่อนแย่งเราฆ่าเนี่ย เราไม่ได้แอคเลย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว เฮ้ยเพื่อนเกินไป ปืนเราดีแต่แล้วเพื่อนแย่งฆ่าแบบนี้เราก็ไม่ได้แอคสิเพื่อน เพื่อนให้เราฆ่าบ้างก็ได้ เนี่ยเพื่อนแย่งฆ่าเราหมดเลยแล้วเราถ่ายคลิปอยู่เพื่อน ฝั่งนู้น เพื่อนล่วงไปแล้ว แต่ว่ามีเพื่อนคนโหดอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนเราขอแอคเพื่อนเพื่อนอย่าอย่า เพื่อนอย่าเกินไปเพื่อน อย่างน้อยเราซ้ำก็ยังดีนะ แอคท่าไปหนึ่งทีงอ Booyah นะครับท่านี้สวยไหมถูกใจคนผู้ชมไหมนะครับก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าในตู้มันมีท่า Booyah นะครับก็ไปสุ่มกันได้นะครับก่อนที่มันจะออกไปจากร้านค้านะครับเดี๋ยวพลาดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.